คมนะฮะก่อนจะไปที่บทความเปลวสีเงินคนปลายซอยมีข่าวล่ามาไวฮะสำนักข่าวอิสรา ได้เปิดเผยว่า หนังสือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ที่ได้มีการเรียก นะ มติแพทยสภา ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการส่งตัวนายทักษิณชินวัตรไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ
อืม
ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการให้ทักษิณอยู่ต่อ ที่อยู่ในมติแพทยสภาเนี่ย
ค่ะ
ส่งไปถึงแพทยสภาแล้วเพื่อให้แพทยสภา นำส่งรายงานเหล่านั้นให้แก่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับ
ค่ะ
นี่ เรียกเอามติที่ประชุมคณะกรรมการแพทยสภา ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการส่งตัวทักษิณ
อืม
จากเรือนจำไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจนะแล้วก็ส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องอ่ะ
ค่ะ
ให้ส่งศาลศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง
ศาลฎีกา
แล้วก็มีอีกรายงานหนึ่งก็คือรายงานของกรรมการสิทธิ์
ค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นไปตามที่ปปช แถลงต่อศาลว่าตอนนี้ปปชสอบอยู่
อืม
แล้วก็มี กรรมการสิทธิ์ที่สอบไปแล้วก่อนหน้านี้
กรรมศาล ค่ะ
แล้วก็มีแพทยสภา ศาลท่านทราบศาลท่านก็มีอำนาจหน้าที่
ค่ะ
เรียกเอารายงานเหล่านั้นมาประกอบการพิจารณา เรียบร้อย รอฮะว่าจะส่งไปได้เมื่อไหร่
อืม
รายงานข่าวระบุว่าแพทยสภาได้รับ หนังสือเรียกจากศาลแล้วเมื่อวาน
อ๋อ
หลังจากนี้ก็จะรวบรวมแล้วก็สรุปส่งไปให้ศาลท่านเพราะต้องส่ง
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นไปตามหมายเรียกของศาลครับ
ค่ะ
นะคุณทักษิณก็ รอเพราะว่ากระบวนการไต่สวนศาลท่านก็กำหนดแล้วนี่ไต่สวนวันไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะเดือนหน้า
อืม
นะลุ้นกันต่อทั้งเดือนเพราะฉะนั้นคุณทักษิณยังไม่ไปไหนหรอก
อืม
นะนับเลขกับผู้กองอยู่
<laughs>
ส่วนเพื่อไทยนับวันไปได้เลย
ค่ะ
อันนี้ชื่อบทความเปลวสีเงินครับ วันนี้คุณเปลวสีเงินในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะโค้ดคำพูดของคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมา ที่บอกว่าวันนี้เราไม่มีเวลาจะทะเลาะกันเองแบบนี้ค่ะไม่ใช่ที่เราจะต้องมาสู้กันเองนะคะ คุณเปลวสีเงินเลยบอกว่าอยากบอกอุ๊งอิ๊งว่า วันนี้ไม่มีคนไทยทะเลาะกัน ยามชาติไม่ปลอดภัยจากนายกไส้ศึก ยิ่งทำให้คนไทยรักกันเหนียวแน่นมากขึ้น
อืม
และไม่มีคนไทยคนไหนออกมาต่อสู้กันเอง มีแต่คนไทยรวมใจและรวมตีน ออกมาขับไล่แพทองธารหลานฮุนเซนด้วยสามัคคี เราจะยอมให้นายกไทยใจเขมรเป็นผู้นำบริหารประเทศต่อไปไม่ได้ เพราะจากพฤติกรรมไม่มีอะไรรับประกันได้เลย ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ว่านายกผู้แสดงตนเป็นปรปักษ์เป็นปฏิปักษ์ต่อกองทัพคนนี้ จะไม่เอาความลับและความมั่นคงของชาติไปแลกกับผลประโยชน์ของครอบครัว และคุณเปลวก็บอกว่าวันก่อนยืนแถลงมีวอลเปเปอร์
ค่ะ
ยืนประกบ นึกว่าจะแถลงว่าขอลาออก
อืม
นะแต่แถลงขออภัย แล้วก็ตีหน้าเศร้าแล้วก็เล่านะตามที่เรารายงานไปแล้วคุณเปลวก็
ค่ะ
quote รายละเอียดมา
ค่ะ
คุณเปลวสีเงินบอกว่าเนี่ย นะบอกว่าเป็นการโทรคุยส่วนตัวประชาชนไม่ต้องการฟังคำแก้ตัวที่ยิ่งแก้ยิ่งเข้าตัว ประชาชนต้องการคำเดียวจากคุณอุ๊งอิ๊งคือดิฉันขอลาออก เพราะตัวนายกและรัฐบาลเวลานี้ไม่เป็นที่ไว้ใจในการบริหารเพื่อรักษาบ้านรักษาเมือง บริหารเพื่อยกบ้านยกเมืองให้ชาติอื่นตามวิสัยพวกไส้ศึก ในเมื่อนายกไทยไปพูดอย่างนี้แล้วใครจะไปไว้ใจ ไม่อยากให้ uncle ไปฟังพวกแม่ทัพภาคสองอย่างเงี้ยเป็นคนของฝ่ายตรงข้ามหมดแล้วมาอ้างว่าเป็นแท็กติกการสื่อสาร
อืม
เปลวสีเงินบอก นะ นี่หรือคือแท็กติกการสื่อสารของอุ๊งอิ๊ง ไม่มีผู้นำคนไหนจะไปพูดขายกองทัพขายทหารให้กับคู่ศึกสงครามก็เพราะมีรายแรกนายกไทยใจเขมรนี่แหละ
อืม
ส่วนการอัดคลิปคู่สนทนา ระหว่างผู้นำที่ไหนๆในโลกเขาก็ทำ
ค่ะ
ถ้าเธอไม่เสร่อ คนที่สอนให้เธอออกมาพูดเช่นนี้ก็เสร่อเขาต้องอัดไว้เป็นหลักฐานอยู่แล้วเราต้องพูดเหมือนกับรู้ว่าเขาอัด
อืม
นะ อย่าไปโทษไปตำหนิลุงฮุนที่อัดคลิปเดี๋ยวลุงแกโกรธย้อนกลับมาอีกดอกจะเสียทั้งพ่อเสียทั้งเธออายหมาทั้งคอกเปล่าๆนะแล้วก็ตั้งคำถามว่าคำถามแรกที่อุ๊งอิ๊งต้องตอบก่อนคือใครเป็นหัวหน้ารัฐบาลเขมรฮุนมาเน็ตใช่ไหม
อืม
แล้วทำไมไปคุยกับฮุนเซน
ค่ะ
เนี่ย ไม่เจรจากับนายกเขมร เนี่ยแล้วคงเข้าใจเหมือนรัฐบาลไทยที่อุ๊งอิ๊งเป็นนายกฮุน อำนาจสั่งการอยู่ที่ทักษิณใช่ไหม
อืม
เขมรก็เหมือนกันก็เลยคุยกับลุงฮุน
ค่ะ
ข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาแทนที่แพทองธารจะเจรจากับนายกฮุนมาเน็ตแต่โทรหาประธานวุฒิสภาถูกทางพฤตินัยแต่ผิดทางนิตินัย
ค่ะ
ยึดเป็นใบสำแดงได้ว่าความลับของชาติจากสัมพันธ์นัวเนียชนิดมีความในของสองตระกูลนี้ยากไว้วางใจเห็นได้จากอุ๊งอิ๊งใช้คำว่าฝ่ายเรากับฮุนเซน
อืม
พูดถึงแม่ทัพภาคสองพลโทบุญสินว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามเป็นคนของฝ่ายตรงกันข้ามไม่ใช่แท็กตรงแท็กติกในการเจรจาอะไรแต่ ใจมันกระชอกความจริงออกมาต่างหาก
อืม
ใจ มันกระชอกความจริงออกมามันหลุดออกมา
ค่ะ
ส่วนฮุนเซนอัดคลิป เรื่องธรรมดานายกไทยพูดถึงนายทหารชาติตัวเองทัศนคติปฏิปักษ์ให้ฝ่ายตรงข้ามฟัง เอาความลับทางยุทธวิธีไปบอกแบบเนี้ย
อืม
ที่เขากล่าวหากันว่าเรียกว่าขายชาติได้ไหม
อืม
จะทางลับหรือทางแจ้งก็ไม่ควรทำ
ค่ะ
นะที่ไปพูดถึงทหารฝ่ายตัวเองแบบนี้ ตอนท้ายเปลวสีเงินบอก แล้วไม่ต้องมาบอกว่าเป็นแผนฮุนเซนหวังเสี้ยมคนไทยทะเลาะกันหรอก
ค่ะ
คนไทยขอบคุณฮุนเซนด้วยซ้ำที่เอาคลิปนี้มาแฉเพราะทำให้รู้เช่นเห็นชาตินายกตระกูลชิน ส่วนทหารนั้นไม่ต้องห่วงว่าเขาจะโกรธรัฐบาลหรือนายกแล้วยกเป็นเงื่อนไขปฏิวัติ ทหารยุคนี้เขาไม่เล่นการเมืองแบบนั้นเขาอยู่เหนือการเมืองจะรัฐประหารให้โง่ทำไม
อืม
กองทัพนี่เป็นทหาร นะเป็นของพระราชา พระราชาเป็นของประชาชนสรุปแล้วประชาชนนี่แหละเป็นตัวแทนทำหน้าที่จัดการนักการเมืองเอง เพื่อไทยจะตายอยู่วันนี้วันพรุ่งยังไม่เตรียมซื้อโลง คุณภูมิธรรมยังมาคุยว่าภูมิใจไทยถอนออกรัฐบาลยังจะอยู่ได้จนครบสี่ปี
อืม
สุดท้ายเปลวสีเงินฝากให้คิดว่าอยากให้พี่น้องคนไทยลืมตาแหงนหน้ามองโลกวันนี้ทุกภูมิภาคโลกคละคลุ้งด้วยกลิ่นอายความตายสงครามและการแย่งชิงรัฐบาลเพื่อไทยวันนี้อุ๊งอิ๊งแค่ตรายางก้นถังขยะช่วยประเทศช่วยประชาชนคนไทยให้รอดพ้นสถานการณ์วิกฤตโลกวิกฤตภายในไม่ได้หรอกถ้าตอบใจตัวเองตรงๆไม่ว่าจะเป็นสายไหนมองจากวิกฤตที่อยู่กับตัวของอุ๊งอิ๊งเนี่ยกองทัพมิติเหนือการเมืองนั่นแหละเป็นเสาค้ำชาติเป็นกำแพงให้ประชาชนพิงหลังช่วงนี้ตาดูรัฐบาลผลาญ
อืม
ส่วนหูต้องคอยฟังคำสั่งทหารบ้านเมืองถึงจะรอด
ค่ะ
เปลวสีเงินคนปลายซอยกล่าวเพื่อไทยนับวันไปได้เลย
อืม
แต่ที่ไม่ต้องนับวันไปแล้วไปแล้วก็คือรองนายกอนุทินและพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ ค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีภาพออกมานะคะว่าได้มีการคืนรถประจำตำแหน่งไปเรียบร้อย
เนี่ย
แล้วนำรถอะไรมาใช้นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ คุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ นำรถยนต์ โรลส์รอยซ์
โอ
ต้องบอกเลข้ทะเบียนไหมเอ่ย เออ
แต่บอกได้สิ
เออ วอ สาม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 
เลขสวยขนาดนี้ต้องอยากให้บอกอยู่แล้ว
นี่ค่ะคันนี้เลยค่ะ รถส่วนตัวมาใช้แทน แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่นำรถโตโยต้าอัลพาร์ดนะคะ ซึ่งเป็นรถประจำตำแหน่งให้เจ้าหน้าที่ไปส่งคืนกลับกระทรวงมหาดไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ
เพราะว่าลาออกเรียบร้อยนี่ใช่ไหม
ค่ะ
รัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยด้วย
อืม
ติดตามสถานการณ์การเมืองหลังจากนี้อย่ากระพริบตาฮะเริ่มจากวันนี้ว่าพรรครวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์ไปแจ้งนายกอุ๊งอิ๊งแล้วปฏิกิริยาเพื่อไทยเป็นยังไงรายงานบอกว่าจะเดินหน้าอุ้มต่อจะไปได้กี่วันกี่น้ำจะมีสสกลับมาหนุนและบริหารราบรื่นด้วยเก้าอี้รัฐมนตรีด้วยอำนาจที่มีอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สำคัญคือจะทำให้ประเทศดีขึ้นได้ไหมท่ามกลางม็อบเริ่มขยับ
ค่ะ
ท่ามกลางคำร้องท่ามกลางคดีต่างๆนี่คือสถานการณ์ของประเทศไทยและที่บีบเข้ามาก็คือเศรษฐกิจ
อืม ค่ะ
นับถอยหลังวันต่อวันนี่หุ้นจะต่ำกว่า
เออ
หนึ่งพัน จุดอยู่รอมร่อ
เออสถานการณ์โลกอีกนะ
มันก็จะบีบเข้ามา
ค่ะ โอ้โห ติดตามข่าวช่วงนี้สนุกเหลือเกิน มันเหลือเกินนะคะแต่ว่าดูแล้วอย่าเครียด
ครับ
พอเครียดปุ๊บเนี่ยอาการปวดเมื่อยจะตามมาทันทีนะ แต่ถ้ามีอาการเหล่านี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็มีตัวช่วยนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่แฟนๆข่าว
แสดง
TOP NEWS ค่ะน้ำมันนวดกัญชงชาหน้า
นี่
หรือว่าน้ำมันนวดพ่อรองช่วยแก้ปัญหาได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอาการวิงเวียนศีรษะค่ะ
หอมไหม
ปวดเมื่อยตามร่างกายก็ใช้นวดคลายความตึงความอ่อนล้าของกล้ามเนื้อได้นะคะ น้ำมันนวดจากเมล็ดกัญชงเลือดมังกร แล้วก็น้ำมันหอมระเหยสกัดจากเพปเปอร์มินต์ค่ะ สยบปวดในขวดเดียว น้ำมันพ่อรองนั่นเองนะคะ ใช้ดีบอกต่อค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นสุดพิเศษในช่วงนี้สำหรับแฟนๆ TOP NEWS ซื้อน้ำมันนวดกัญชงชาหน้า
ครับ
สาม ขวด พิเศษแถมอีก สาม ขวดได้ไปทั้งหมด หก ขวดค่ะ จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือว่า ไลน์ at Top Shopping ได้เลยค่ะ
ก็อุดหนุน TOP NEWS ได้ด้วยนะผ่านทางช่องทางนี้แหละครับรวมไปถึงสินค้าอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะก็สามารถติดต่อได้ท็อปช้อปปิ้งหรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห หนึ่งสี่ หกเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
กบอ้วยกล้วยอบมะขามแก้วน้องมีนาก็รอบริการอยู่
ค่ะ
กินแล้วฟินมีพลังตามข่าวได้ต่อ
เออ ดูข่าวได้ยาวๆเลยนะ หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับข่าวมีคมค่ะ เดี๋ยวปิดท้ายพาไปชมความสวยงามนะคะ ทุบสถิติอีกแล้วค่ะ ที่เมืองฉงชิ่งจัดทัพโดรนกว่าหมื่นลำ สร้างภาพอลังการกลางฟ้าราตรี
หมื่นลำเลยเหรอ หมื่นลำเลยเหรอ
หมื่นลำค่ะ จีนทำได้แล้วนะคะ ไปติดตามกันวันนี้เราทั้งคู่และทีมข่าวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ